ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็ จะเก้าโมงแล้ว อยากจะบอกว่าเราอะตื่นตีห้าครึ่งนะ ทุกวันนะ แต่กว่าจะแต่งตัวเสร็จหรือว่าแต่งหน้าเสร็จก็ แปดโมงครึ่งทุกวัน ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นานมาก นี่ อยากจะบอกว่าได้เสื้อ ยีนมาใหม่ สวยมาก ชอบ ชอบสีมันนะคะ ก็จะ เปลี่ยนแนวแล้วมาซ้อนมอไซค์นะ เราก็เลยต้องซื้อแจ็คเก็ตยีนนิดนึง ชอบมาก ชอบสีนี้แหละ นะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูได้ ตามแฟชั่นทั่วไป แต่ว่าเราชอบ ของ Topshop นะ เสื้อ แต่นี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้ของแฟชั่นนะ จะบอกว่าสายแล้วกินข้าวก่อนนะคะ นี่จะโชว์เสื้อ สวยเปล่า <laughs> แค่ บ๊ายบาย